น้อมวันทาสาธุการประธานใหญ่ ท่านอุทิศกายใจ สืบศาสนา ทอดกฐินถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยหัวใจ เปี่ยมศรัทธา ในนา บุญ ขอ อาราธนาพระไตรรัตน์ บันดาลฤทธิ์ บุญศักดิ์สิทธิ์ไพศาลมาเกื้อ หนุน ให้ร่ำรวยอริยทรัพย์ทวีบุญ จงคำจุนท่านประธานบุญ นิรันดร์ เทิน